สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับการแพทย์8นาทีนะฮะวันนี้คงมา สั้นๆมาแชร์แล้วกันนะ มีคนไข้ที่มาตรวจด้วยเนี่ย ก็มาตรวจเจอโรคแล้วกันนะคนไข้มีอาการนะ แล้วก็ ตรวจบางที่บางโรงพยาบาลแล้วนะครับอาการยังไม่ดีขึ้นนะก็เลยมา ตรวจกับหมอนะฮะแล้วก็ สงสัยโรคโรคหนึ่งแล้วกันได้รับการวินิจฉัยไป นะครับคนไข้ก็เลยถามว่าเอ๊ะไปตรวจเคยไปตรวจ แบบนี้มาแล้วเนี่ยทำไม ที่เดิมเขาบอกว่า ไม่เป็นไรไม่เจอโรคนะฮะหรือว่าโรคไม่ตรงกันนะครับ หมอจะบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติทางการแพทย์นะเป็นเรื่องปกติทางการแพทย์ หมอก็มีประสบการณ์เช่นเดียวกันฮะคือตรวจแล้วไม่เจอโรคเนาะ เราก็ทำการส่งคนไข้ไปตรวจต่อนะครับนะ ดังนั้นประเด็นคือว่า คำว่า หมอคนที่แล้วเนี่ยหาโรคไม่เจอทำไมเพราะอะไรวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะ คือเรื่องของความเชี่ยวชาญ นะความเชี่ยวชาญ คือ คุณหมอแต่ละท่านก็จะมี ประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน นะนี่เป็นเรื่องปกตินะย้ำอีกทีนะนี่เป็นเรื่องปกตินะฮะ อย่างของหมอเนี่ยถ้าเจอ ภาวะมะเร็งอย่างเงี้ยเราก็ส่งต่อหมอสูที่ดูมะเร็ง เจอโรคที่แบบ ทารกมีความพิการแต่กำเนิดนะฮะ หมอก็ส่งต่อไปเจอคุณหมอที่ อัลตราซาวด์ละเอียดให้แบบดูหัวจงดูหัวใจเด็กทารกอะไรเงี้ยนะ หรือว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องของ ไอจามปัสสาวะเล็ดมดลูกหย่อนเยอะๆนะฮะ หมอก็ส่งไปเจอคุณหมอสูที่ดูด้านนี้ต่อเพราะว่า นี่คือเรื่องของความเชี่ยวชาญเพราะว่าของวิชาทางสูตินรีเวชเนี่ยนะครับ ก็จะมีความ ลึกรายละเอียดของโรคเนี่ย ลึกลงไปเรื่อยๆละเอียดมากขึ้น หมออายุรกรรมก็เช่นเดียวกันก็จะมีหมอระบบประสาทหมอหัวใจ หมอโรคปอด เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนฮะคุณหมอคนที่แล้วกับคุณหมอของเรา ที่ตรวจในครั้งนี้ฮะก็อาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน อันที่สองฮะ นอกจากประสบการณ์เรื่องของความรู้ลึกแล้วนะ ยังรวมไปถึงว่าประสบการณ์การทำงานหมอยกตัวอย่างเช่น คุณหมอ intern นะฮะ intern ที่จบมาก็จะมีความรู้แบบกว้างเลยนะส่วนคุณหมอเฉพาะทางก็จะรู้ลึกขึ้นนะฮะ ก็มีความแตกต่างกันแล้วใช่ไหม นี่ยังไม่รวมประสบการณ์ในการเจอเคสอีกนะฮะ หมอสูที่จบมาใหม่กับหมอสูที่ประสบการณ์เยอะๆนะฮะ ก็อาจจะมีโอกาสเจอเคสจำนวนเคสที่แตกต่างกันเพราะว่า ตอนที่เทรนสู3ปีนะฮะโอกาสจะเจอเคสทั้งหมดที่เคยมีมาเนี่ยก็น้อยเนาะนะครับเมื่อกับคนที่มีประสบการณ์ อย่างไรก็ดีฮะ คุณหมอที่ อยู่ ข้างนอกนานๆโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลอำเภอ เทียบกับคุณหมอที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์ ซึ่งอยู่ใกล้เทคโนโลยีมากกว่านะก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันย้ำอีกทีนี่คือเรื่องปกติ นะฮะ ยังไม่รวมถึงเรื่องของเครื่องมือนะเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องอัลตราซาวด์ชัดไหม คุณหมอที่โรงพยาบาลทั่วไปตรวจอัลตราซาวด์ธรรมดา คุณหมอที่โรงเรียนแพทย์ตรวจด้วย MRI เป็นต้น นะครับ การเจาะเลือดเจาะแลบฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะฮะนะก็มีความแตกต่างกัน นะครับ เหตุผลอันต่อมาคือ อาการของคนไข้ณตอนนั้นเนี่ย ยังดูแล้วไม่ชัด ยกตัวอย่างเช่น เป็นภาวะท้องนอกมดลูก นะฮะ ช่วงแรกอาการยังไม่เด่นฮอร์โมนยังไม่ขึ้นท้องยังไม่ได้ปวดเยอะ หรือว่าที่เราเจอบ่อยมากกว่าก็คือเรื่องของไส้ติ่งอักเสบนะครับช่วงแรกอาการก็ไม่ค่อยมีอะไร นะฮะช่วงหลังก็คลื่นไส้เยอะขึ้นมีไข้สูงนะฮะ ก็จะมี หลากหลายปัจจัยนะโดยสรุปที่ทำให้หมอคนที่แล้วกับหมอคนเนี้ยที่มาเจอเนี่ยนะครับ วินิจฉัยโรคได้แตกต่างกันนะย้ำอีกทีเป็นเรื่องปกติดังนั้น ถ้าตรวจครั้งแรกไม่เจอโรคก็ไปหากับคุณหมอท่านเดิมก็ได้นะฮะตัวโรคอาจจะชัดขึ้นหรือว่าถ้าคุณหมอเขาดูแล้วว่า เรายัง อาการไม่ดีขึ้นเดี๋ยวคุณหมอก็จะส่งต่อเราไปเจอผู้เชี่ยวชาญที่ สามารถตรวจได้ลึกกว่านะครับนะ มีคนถามว่าอายุเยอะขึ้นไอจามปัสสาวะเล็ดทุกคนไหมก็ต้องบอกว่า โดยส่วนใหญ่ นะครับนะจะมีอาการแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยแต่ละคนเห็นไหมคำว่าเล็ดก็เล็ดตลอดเล็ดทุกครั้งเล็ดทุกชั่วโมง นะฮะบางคนก็เล็ดนานๆครั้งก็มี นะครับนะ ครับแต่ส่วนใหญ่ละกันมันเป็นความเสื่อมของตัว กล้ามเนื้อที่หุ้มอุ้งเชิงกรานเอาไว้นะครับ โอเควันนี้ขออนุญาตสั้นๆนะฮะ5นาทีนิดๆนะแล้วก็เหมือนเดิมนะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะฮะและไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้ การแพทย์8นาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ป๊าเห็นเห็ดที่เหลือได้ไหมอะ